เหงาจังเลย ทุกคนหนีเที่ยวกันหมดเปล่าเปลี่ยวหัวใจสุดๆ เป็นอะไรครับน้องสาว ฉันเหงามากเลยค่ะคุณ ทุกคนทิ้งฉันไปหมดเลย อย่าห่วงไปเลยน้องสาว มาเล่นเกมเศรษฐีบนมือถือกับพี่ดีกว่า เกมเศรษฐีบนมือถือ สุดยอดเกมมือถือในตำนาน มีระบบอัปเดตใหม่เข้ามาอย่าง Season Server ที่ผู้เล่นจะสามารถเริ่มต้นเล่นใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นและพิชิต rank จัดอันดับในซีซั่นนี้เพื่อรับรางวัลในซีซั่น ในซีซั่นนี้ผู้เล่นสามารถเล่นเกมเศรษฐีได้ด้วยการ์ดของตัวละคร และจี้เครื่องรางสำหรับเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นเท่านั้น ซึ่งจะสามารถรับได้ฟรีโดยตัวละครและจี้เครื่องรางที่นำมาให้เล่นจะเป็นตัวละครสุดฮิตเมื่อปี สองพันสิบหก เลยนะ ยังมีความพิเศษของกิจกรรมเว็บอีเวนท์ที่แจกเพชรฟรีสนั่นแบบจุกๆกว่า สองหมื่น เพชร และอีเวนต์แจกจี้เครื่องราง S Plus กว่า ห้าสิบ ชิ้น พร้อมให้เพื่อนๆได้ลงสนามของเกมเศรษฐีทันที มีให้โหลดได้ทั้งใน Android และ iOS พี่อยู่เล่นเป็นเพื่อนหนูได้ไหมคะ ได้สิจ้ะน้องสาว หรือจะให้เล่นเป็นแฟนก็ได้นะ
나를 스쳐 지나가도 돼.